มีไหมคะมีไหมคะอีกสองที่เรามีไหม สองเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็
สวัสดีค่ะต่ายมาสุราษฎร์ธานี EP 2 นะคะ เมื่อวานมาของหมด วันนี้เลยมาตอนร้านเปิดเลยนะ ร้านเปิด 8:30 แต่คนก็เยอะแล้วนะคะ โอ้จริงด้วยอะไม่มีโต๊ะนั่งเลยอะ เส้นเล็กแห้งต้มยำจะใส่เกี๊ยวปลาทุกชามใช่ไหมคะ แล้วก็บะหมี่เย็นตาโฟ น้ำ ค่ะ ใช่ นี่ค่ะ นี่เกี๊ยวปลาชื่อร้านเกี๊ยวปลา สั่งเล็กต้มยำแห้งกับบะหมี่เย็นตาโฟ 70 บาทนะคะ ดูจากสีแล้วน้ำซอสเย็นตาโฟน่าจะอร่อย เดี๋ยวชิมก่อน กรอบมากกุ้งทอดต้องรีบกินเดี๋ยวหายกรอบ เกี๊ยวปลาค่ะ เกี๊ยวปลาอร่อยแป้งบางไส้หมูสับมีรสเค็มๆปะ สวัสดีค่ะ
ดูรายการของคุณบ่อย
เป็นคนสุราษฎร์ด้วยใช่ไหมคะ
ผมคนสุราษฎร์นี่พาหลานจากกรุงเทพมาเที่ยว ร้านอาหารที่ตรงนี้จะเป็นร้านประจำถิ่นอ่ะคุณเห็นป้ายตรงนี้ไหม
อ๋อค่ะ
คือถ้าเวลานี้ต้องร้านยกเข่งคุณไปเดินเลย ในศาลเจ้าเนี่ยมันก็จะมีร้านอาหารหลายร้าน ร้านโน้นเขาดังเลยชื่อร้านยกเข่ง
ขอบคุณมากเลยค่ะ
หลานทานเรียบร้อยแล้ว
ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมาก
นี่แหละร้านนี้ร้านยกเข่ง เดี๋ยวสั่งของหวานด้วย
นี่ร้านไม่เปิดทีครับเปิด7:30ครับ
อ้าวอ๋อยังไม่เปิดเหรอคะ งั้นเดี๋ยวเรามาใหม่ถึงว่าทำไมไม่มีคน เสรีแต่เตี้ยมปะกุเต มานี่ต้องทานอะไรกันบ้างคะ
ต้องทานบักกุเตกับหมูคับบะแต่ว่าบักกุเตมันไม่เปื่อยแล้วมันเปื่อยไม่ทัน
หมูอะไร
คับบะ
ตับปะเป็นอะไรคะ
เป็นหมูเอาไปทอดให้กรอบแล้วมาอบผักกาดฉีก
งั้นเอาหนึ่งที่ค่ะ เขาบอกเป็นอาหารขึ้นชื่อเป็นหมูสามชั้นอบ มีผักกาดดองอยู่ข้างล่างนะคะ คล้ายๆกินข้าวขาหมูรสชาติเข้มข้น กินเปล่าๆไม่ได้เค็มนะคะต้องกินกับข้าวเหมือนกินข้าวขาหมูเนี่ยแหละ แต่เดี๋ยวรอข้าวก่อน มีหมูอบชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้3ชิ้นนะคะ ตรงเนื้อหมูอ่ะอบนุ่มนะคะส่วนตรงมันก็นุ่มละลายกินพร้อมกันอร่อยดี เดี๋ยวต้องกินกับน้ำจิ้มเป็นน้ำส้ม นี่ทำเวลาพอดีกัน ร้านนู้นเปิด 11:30 น.เราไปก็จะได้คิวแรกหรือมีคนไปรอคิวก่อนหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โหคนเต็มแล้วอะ ทำยังไงบ้างเดี๋ยว ดูรายละเอียดเมนู ผักบุ้งไต่ราวเดี๋ยวจะลองผักบุ้งไต่ราวเขาบอกเป็นเมนูประจำจังหวัดสุราษฎร์
ผักบุ้งไต่ราวมันจะเป็นสลัดผักจะมีแตงผักบุ้งหนังหมูกุ้งทอดแล้วก็ซอสพริกลาบก๋วยจั๊บก็จะเป็นน้ำข้นเครื่องในหมูไส้หมูก็จะเป็นตือวนต้มผักกาดดอง
เอาไปนั่งข้างหน้าข้างหน้า
ผักบุ้งไต่ราวพี่ต้องชิมก่อนเติมนะรสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวานไม่เผ็ดถ้าพี่ไม่ทานเผ็ดเติมน้ำตาลมะพร้าวแต่นี่คือน้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวอ๋อ
แต่ถ้าพี่ไม่ทานหวาน สีเขียวจะเป็นมะนาวล้วนเติมได้สีแดงจะเป็นสายชูน้ำปลาจะอยู่ในขวดผักบุ้งไต่ราวชิมก่อนเติมก๋วยจั๊บเติมเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำค่ะ
ผักบุ้งไต่ราว40 บาท เมนูขึ้นชื่อผักบุ้งไต่ราวกับโล่งโต้งแต่เมื่อวานเรากินโล่งโต้งไปแล้วนะคะ เขาบอกให้ชิมก่อนเพราะว่ารสจัดอยู่แล้ว เฮ้ยรสชาติดีอ่ะ เปรี้ยวเผ็ดหวานตามอร่อยอยู่แล้วนะ ไม่ต้องปรุง แต่เดี๋ยวเผื่อต้องปรุงก๋วยจั๊บ รสชาติมีเอกลักษณ์ประจำเมนูเลยก็ว่าได้ รสชาติไม่ได้เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด รสชาติเหมือนยำเส้นหมี่ แต่ใส่ไข่พะโล้เต้าหู้แตงกวา แล้วก็ผักบุ้งไทยกุ้งทอด เนื้อหมูถั่วงอก ตอนนี้มีหมูมีเต้าหู้มีแตงกวา กินก๋วยจั๊บ40 บาทธรรมดา ก๋วยจั๊บรสชาติเข้มเข้มแล้วนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำอร่อย เค็มหวาน ไข่พะโล้ยังอร่อยเลยอ่ะข้างนอกจะกรุบกรุบกรอบกรอบ ข้าวเหนียวมะม่วงต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ60 บาทมะม่วงเนื้อเนียนเลยนะคะ ตัวข้าวเหนียวมูนนะคะราดด้วยน้ำกะทิจะหวานเค็มมัน เจอมะม่วงหวานอมเปรี้ยวอร่อยเข้ากันดี ปะข้ามว่างพอดี ร้านไข่แข็ง โอ้ยคนเต็มร้านเลย ไอติมไข่แข็ง30จะเป็นสีส้มๆนะคะสีไข่แดง ธรรมดาไม่มีไข่20เมนูนี้ต้องรีบกินเดี๋ยวละลายอากาศร้อน เหมือนไข่แข็งเพิ่มความมันของไอศครีมให้หวานมันขึ้น เดี๋ยวลองกินไอศครีมอย่างเดียวที่ไม่มีไข่แข็ง ไอศครีมอย่างเดียวจะหวานมันแต่ถ้ากินไข่แข็งด้วย เหมือนเค็มขึ้นอีกนิดนึงมันขึ้นอีกหน่อย ไปร้านต่อไปกัน
ของกินเยอะ
ร้านไหนบ้างนะคะที่
ถ้าพี่เดินตรงไปค่ะร้านหน้าศาลเจ้าผัดไทยเจ้านี้นะคะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
อันนี้ก็เจ้าดังถ้าโซนนี้นะคะ
อืม
ค่ะเป็นเจ้าเดิมค่ะเจ๊มัม
นะคะค่ะอ๋อมีลูกค้ามาแล้วงั้นเราไม่รบกวนแล้ว
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เลยร้านนี้ร้านผัดไทยป้าหนุ่ยค่ะที่คนแนะนำนะคะ ก็คือผัดไทยกุ้งสดใส่ไข่40 บาทเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยได้กลิ่นกะทิด้วยนะคะ สูตรของทางใต้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช้กะทิล้วนๆ
ใช้กะทิล้วนๆตอนผัดนี่นาได้กลิ่นกะทิเลย ดูสีของผัดไทยจะเป็นสีส้มๆแบบฉ่ำๆอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปนั่งรอทานกัน ผัดไทยกะทิเขาบอกว่าไม่ผสมน้ำมัน ผักแก้มที่นี่ จะเป็นแตงกวากะหล่ำถั่วฝักยาวใบกุยช่าย แต่ถั่วงอกก็ยังมีนะเดี๋ยวใส่มะนาวก่อน กะทิชัดเจนมากหวานมันกะทินะคะ แต่ก็เลยเติมพริกป่นไปใส่ถั่วคั่วไป เป็นผัดไทยแนวฉ่ำๆกะทิชัดเจนหวานมัน ไม่มีกุ้งแห้งไม่มีเต้าหู้ไม่มีไชโป๊ ผัดไทยมีหลายสูตรเนอะมีหลายแบบ มีแบบผัดไทยแห้งๆที่กระทะก็มีอันนี้ผัดไทยฉ่ำๆใส่น้ำกะทิ ไม่น่าจะต้องมีผัก แก้เลี่ยนนะคะเพราะว่าใส่กะทิ มา ถึงแล้วถึงแล้ว ร้านสุดท้ายของวันนี้นะคะถึงแล้ว ข้าวหมกไก่ไก่ย่างข้าวหมกไก่ซุปเปอร์ แต่ไก่ย่างน่ากิน ข้าวหมกไก่เนื้อน่อง1 จานค่ะ จานเท่าไหร่คะ จาน45 บาทนะคะ แต่มากินครั้งแรกนะคะตามคนพื้นที่แนะนำมา เดี๋ยวชิมข้าวเปล่าๆก่อน ตัวข้าวก็ได้กลิ่นสมุนไพรอยู่นะคะไก่เนื้อแน่น แต่จะหมดแล้วอะ แล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอน1 ทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ